คะขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดสดไปยังประชาชนทั่วประเทศบรรยากาศในห้องประชุมแห่งนี้ สะท้อนภาพลักษณ์ของสมาชิกวุฒิสภา เราทำอะไรกันอยู่คะ เมื่อโหวตลงมติแล้วมติเป็นเช่นไรทำไมไม่ยอมรับมติอันนั้นคะ ทำไมจึงบอกว่าถ้าแพ้มติ walk out เดินออกนี่เป็นมติ ของสมาชิกรัฐสภา แล้วก็ก่อนที่จะลงมติมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนญัตตินี้ ได้พูดกันจนจบสิ้นกระบวนความแล้ว เหตุไฉน เมื่อมีการลงมติแล้วผลออกมาไม่ถูกใจ walk out เดียนคิดว่าอันนี้เป็นภาพลักษณ์ ที่พินาศเลยนะคะของรัฐสภาแห่งนี้ นี่คือสถานที่
ครับ ครับอาจารย์รัตนาครับผมผมคิดว่า
ที่เป็นที่รวม ของผู้แทนปวงชน
ก็
แล้วทำไม เราอยู่กันในระบอบประชาธิปไตยเราไม่ยอมรับกติกาอันนี้ เมื่อผลลงมติเป็นอย่างไร ท่านประธาน ดำเนินการให้มีการประชุมต่อไป ให้ประชาชนทั้งประเทศได้ทราบว่าญัตติที่ท่านประธานบรรจุด้วยมือของท่านเอง และให้มีการเปิดอภิปราย ให้มีการพิจารณา
ท่านประธานครับ
ร่างแก้ไข
ท่านประธานครับ
รัฐธรรมนูญสองห้าแปดในวันนี้เป็นไปอย่างศักดิ์สิทธิ์ และทุกคนจะมานั่งอภิปรายกันให้เหตุให้ผลกันว่าเราแก้รัฐธรรมนูญไปทำไมหลายคนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ไปทำไมทำไมไม่แก้ปากท้อง
ครับครับผมผม
เรากำ
ครับท่านท่านอาจารย์รัตนาครับผมคิดว่า ท่านได้อภิปราย ไป
ที่ผมอภิปรายไปแล้วว่าเป็นการประชุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและขัดกับรัฐธรรมนูญ ดังนั้นผมต้องกราบขอประทานอภัยท่านประธานและที่ประชุมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ กับผมขอ ออกจากที่ประชุมแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับเนื่องจากผมได้รับการประสานจากวิปนะฮะคุณประกรณ์วิปว่า
ผมก็บอกแล้วครับบอกว่าอยากให้ฝั่งทางสสเนี่ย รับฟังสวเราบ้างดิครับ ถ้าท่านปล่อยเป็นอย่างนี้ถามว่าท่านพูดไปทั้งวันจนถึงพรุ่งนี้
อ๋อครับ
สวไม่มีโหวตให้ครับ
ครับ
เสียเวลาเปล่าไหมครับประโยชน์ของประชาชนที่จะเกิดขึ้นต่างๆนะ
ครับอันนี้เรา ไปมีมติแล้วนะครับความจริงท่านก็พาดพิงเรื่องบรรจุเรื่องประธานมากนะครับแต่ว่าผมไม่ชี้แจงให้เสียเวลาว่าเหตุผลทำไมประธานจึงบรรจุ อาศัยอะไรความเห็นยังไงที่ปรึกษากฎหมายว่าไงอันนั้นไม่เป็นไรครับ นะเมื่อพิจารณาลงลึกไปก็อภิปรายแต่ว่าผมถือว่าไม่อยากเสียเวลาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความเห็นของสมาชิกก็แสดงได้นะครับ นะส่วนว่ามติ